ตอนนี้เราออกจากตลาดอำเภอเชียงกลางนะครับนะเราก็มาตามหาอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ของเล่นๆนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะตามเข้ามาก็ดูทิวทัศน์ <laughs> เจอแล้วนะครับ ป่าข้าวโพดเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็มันมีอะไรอยู่ที่โอ้โหดอกสวยงามนะครับ โอ้อันนี้คือ เชียงกลางนะครับเดี๋ยวเราจะไปจิบอะไรเล่นๆสักหน่อย ตรงนี้คือสิ่งที่เราตามมานะครับ สะพานสายรุ้งเชียงโคม Good idea.
เออมาหน่อยเอวาหันมาหน่อย
ครับอันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะเช็คอินของอำเภอเชียงกลางอีกจุดหนึ่งในที่เรียกว่าสะพานสายรุ้งนะครับ ลำน้ำอะไรผมไม่ทราบครับก็คือสะพานโค้ง นะที่ทาสีเป็นสายรุ้งกู๊ดไอเดียกู๊ดไอเดียนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นะ นี่เป็นแม่น้ำที่ถูกกั้นไว้นะครับ นี่มันจุดสูงสุดของสะพานสายรุ้งนะครับ มองไปเห็นเป็น แอ่งนะครับ แอ่งเกษตรกรรมนะครับ ปลูกข้าวโพดยาสูบกันโอ้โหเขียวขจี มีฉากหลังเป็นภูเขานะครับสวยมากครับ ต้นนี้ต้นงิ้วดอกกำลังจะแดง นะชาวบ้านก็กำลังหาปูหาปลาตามวิถีของเขาเด็กๆซุกซนกัน ครับขณะนี้เราก็ยืนอยู่บน สะพานสายรุ้งนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่น่ามาเช็คอินนะครับ สวยงามนะครับร่มรื่น ข้างล่างก็จะมองเห็น เป็นเกาะแก่งของก้อนหิน มีแม่น้ำที่ถูกกั้นไว้นะครับ เป็นจุด ข้างบนสุดนะครับ โอ้บรรยากาศที่ดีเหลือเกินอากาศดีมากนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิต ของเด็กๆชนบท เดี๋ยวจะไปตามของสวยของงามต่อ ท่ามกลางความเขียวชอุ่มของพืชผลชาวบ้านนะครับ ก็มีกระต๊อบให้นั่ง มีกาแฟให้ทาน ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ มีดอกสวยๆคอสมอสนะครับ ทุ่งคอสมอส นะก็มีร้านกาแฟ ครับ เราน่าจะไปทำสักที่หนึ่ง ครับกำลังสวยครับ
เป็นอย่างศิลาเนาะ เนี่ยเหมาะขนาดนั้น
ไอเดียดีครับ ดูด้วยไม้ไผ่เป็นลำบ้านแล้วก็เยอะแยะ นะครับมีจุดเป็นจุดฮักดอยคาเฟ่นะครับ มีนามีเขาแล้วก็มีเรานะครับ ก็เป็นคำขวัญของร้าน ที่นั่งถ่ายรูปเก๋ดีนะครับ โอเก๋ดี นะครับ ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของน่านไปในตัว สวยงามครับ ครับก็มาชมของสวยงามนะครับ
อ่ะไปกันมา
ครับเราคงจะปิดทริปนะ เชียงกลางนะครับ เมืองที่สงบเงียบ เมืองที่เย็นช่ำ นะเมืองที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ความสันโดษ นะครับ ทิวทัศน์ที่สวยงามอากาศที่สดชื่น นะครับมีโอกาสก็มาดูนะครับมาชม มาเที่ยวกันที่ เมืองน่านนะครับจังหวัดน่าน น่านเนิบเนิบนะครับ วิถีชีวิตที่ สงบสุข โปรดติดตามผลงานของเราต่อไปนะครับอีกมากมายครับเรียนรู้ร่วมกันครับ